สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้สาวหนิงก็สิมาอ่อมหอยคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าต่างแต่มื้อนี้สิอ่อมใส่ขี้เหล็กเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินแลงนำกันเด้อ มา เฮามาดังไฟกันเลยเนาะพี่น้อง เออลูกเออ อันนี้เตาแก๊ส <laughs> หอยบาดมือพี่น้องเห็นบ่ ใช่ละ เด้ เห็นอยู่บ่ บาดน้อยหนึ่งอันนี้ นี่ จับปากมันเลย มันระบาด โอ้ย สุดยอดทุกอย่าง
เฮากินซาได้นะมันเนาะ นะแม่
กินแฮงเดี๋ยวก็นอนบ่หลับลูก
ตอนนั้นแม่ให้เฮากิน
ตอนใด
ตึงแล้ว
ตอนใดเห็น น้องแม่สิดังไฟนะ
เฮาสิดังซอย
ไฟสิไหม้ สบายดีพี่น้องเลยลูก สบายดีเนี่ยลูก
มือ สบายดีพี่น้อง
คนหู โอ้ย ไฟไหม้มือแล้ว
มา
มันควันนะลูก มันเข้าดังนะ อย่ามอง อย่ามอง นั่น แม่บอกแล้วมันสิไหม้มือ มือน้อยๆ เจ้านะ ไหม้อีกแล้วบ่ ใช่ บงไว้ อย่าไปอยู่เฮิงในไฟ เอามาแม่ใส่ถ่านมัน โย ตำข้าวเบือนะพี่น้อง นี่ข้าวเบือ หัวจังไค ซอยใส่เนาะพี่น้อง ซอยน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ มันสิหอมดีนะพี่น้อง เฮาตำ ใส่เป็นก้างก็ได้ มันเกะกะ ก็เลยบ่อยากใส่ อันนี้บักเผ็ดดิบเนาะ เก็บมาแต่เฮือนยายนิงน้องแหละ แสบมือแท้ๆ แล้วก็พริกถึกมือ ปาดเถอะ แดงจึ่งขึ่งอยู่ สงสัยสิแซ่บได้ สากมาตำ แหลกแล้วพี่น้องวันนี้ แหลกแล้วก็สิใส่ไอ้นี่ลงไปนี่ ขี้เร็ก ผักขี้เร็กใส่ลงไปโปะ <laughs> แบบตำพี่น้องบ่ได้แกงเป็นใบเลย ตำตำตำให้แรงๆให้มันเข้ากับอันนี้แหละ
แต้มพีไง
แต้มพีอย่างนี้พี่น้องตำให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เหลือปั้นหนึ่งพี่น้อง ยายนิงสิเอาไปใส่โลดปั้นนี่นะให้มีแบบละเอียดแล้วก็มีใบนำ ตำเบิดมันเป็นเอเร่อ้วรั่วกระแสบคือกันแต่ว่า เหลือโขกเนาะก็เลยจงไว้ซะ ไว้ ติดสากยังมาน้ำสากเกือบแตกแล้วโขกไปนี่ โอเคนะพี่น้องนี่ เอาหมอมาก่อน ในน้ำพอแล้วก็ ในหม้อมีน้ำอยู่แล้ว
สีแดง
ไฟก็ติดแล้ว ตำจักหน่อยก่อน โอ้ยจะมาติดสากก่อนเนาะ ลูกชายกับเพื่อนนั้น เพื่อนแต้มหูเพื่อน ลูกชายน้อย แต้มหู
เจอแล้วเคียงผีตัว
โอเค จึ๊บลงไปก่อน ลงหมอก่อน
เอเอ เอ เอเอ จะเอเจอผี
ตำใส่กับข้าวเบื่อไปเลย ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเสียงขู่โขกสีดังไปสักนิดนึง ให้อภัยกันนะเด้อ นี่แน่ แล้วเราก็มาบี้
เจอแล้วผี
มาซีบีบี้นะพี่น้อง ให้มันเข้ากันเนาะ
เจอแล้วก็เจอที่ เจอแล้วก็
เดี๋ยวเอาตัวเป็นปั้นลงไปเลย
E
ไปบี้ใส่กันเลย
E E E
นี่ไฟก็ติดแล้ว
S
หอยก่อน อันนี้สั่ง นี่จ้า เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่อุ้ยส่องแดดแดดส่อง ไว้กับหน้ากับหลัง เดี๋ยวเฮาอัน ข้าวเบือสุกเฮาจั่งใส่หอยเนาะพี่น้อง ถ้าใส่หอยไวต้มโดนนี่หอยมันสิผอมลง มันสิจ่อยนะพี่น้อง แล้วก็สิเหนียวสิหยาบเนาะ เหนียวภาษาไทยหยาบ ภาษาลาวมันหยาบ มันเหนียว บ่แม่นเหนียวนุ่มได้อพี่น้อง เหนียวจูบบ่ออกนี่ มันจ่อยหลาย มันก็บ่แซ่บ มันโตหอยก็จ่อยเข้า เอาพอดีสุกพี่น้อง โอเค เดี๋ยวสาวหนิงสิเติมน้ำอีก ให้มันฟดก่อน จั่งมาเบิ่งนำกันเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง หม้อเริ่มผดแล้ว แล้วระหว่างที่รอให้หม้อผดไปเบิ่งสวน ไปเก็บผักอีตู่แล้วสิพาไปเบิ่งสวนเลย โอ้ย ลูกหลาแม่นี่ นี่รถถีบเพิ่นก็ห่างๆ มากระซื้อมาหมุนไปเลย รถเวียด นี่สวนเด้อจ้า หากะปลูกเนาะพี่น้อง หากะออก อันนี้อัน น้องสาวเพิ่นตัดเลิกโพดนี่ ผักบั่วกับผักเทียมอันนี้ ยังบ่ทันออก หอมเสริม ผักบ้งเด้อค่ะนี่ ผักบ้ง ผักกาดซ้อมเนาะอันนี้ อันกายหันยังบ่ออก หว่านผักหอมป้อมหอมแป้ม อันนี้ผักอีตู่ เฮาหดน้ำมันกะป่งผักอีตู่ก็ได้ นี่จ้า สวนก็ได้ โอ้ย บักโตโน่ออกไปไหมลูก เดี๋ยวมันออกแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ โตโน่ โตโน่ โอเคพี่น้อง หม้อผดแล้วพี่น้อง สุกแล้วแหละ แต่เฮิงแล้วก็สิใส่หอยลงไป นี่ ลูกไหลไปใส่ ไปล้างอยู่ห้องน้ำพุ้นลูก เปื้อนเบิดแล้วเห็ดนะ
มันเปื้อน
ลูกงอแงพี่น้อง ไปปรุงรสก่อน ใส่แป้งนัว ใส่รสดีจักหน่อย ลืมเปิดกล้อง เดี๋ยวซีมันก่อนแต่ก็ผักขี้เหล็กมันจะสม เดี๋ยวปลาแดกจากแม่หนิง <laughs> ปรุงเอง ไม่ใช่แม่อะไรโอ้ย
บ้า
ฟังไหนก็พี่น้องแม่หนิงแม่หนิงผีบา
อยากนั่ง
สองจอง พอแหละ เดี๋ยวมันจะเค็ม ปลาแดกมันบ่เค็มดอกเนาะเดี๋ยวนี้ต้มน้ำมัน โอ๊ย ต้มน้ำใบกระถินใส่ แต่เก่ามันจะสมใบขี้เหล็กก็เลยบ่ใส่สมถ้ามันบ่สมได้ทำมะขามใส่เนาะ ทุกพี่น้องมาเลยให้นึงที่ใส่ให้ตู
เมื่อนั้นมันน้ำกล้วยเขาไปน้ำเมา เฮ้ยน้ำเต้า
หาม มาซีมดูนี่ มีแต่ไม่หูเรื่องกูค้นใส่เบิดอะไรได้อีหยังก็ได้ เร็วเร็วเร็วหอยกูจิจ้อยแล้วนี่
ปูปูปู ปูปูอีกูอีกู
ว่าไม่ครัวจะมันอยู่แบบนี้ มามาพี่น้องมา แกงซุกแล้วก็กิน โอ้ยังบ่ครบเห็นข่อยอยู่พี่น้อง โอ้ย
ตั้งแล้ววะเนี่ย
บ่อยากเข่าพี่น้อง
แม่บนกล้องก็เดี๋ยวมันยังบ่ได้ตั้งมันตาขยับขยับ
เคยปั้นเขาแล้วบ่อยากเข่าพี่น้อง อย่าปากลูกอย่าปาก
แม่กำลังถ่ายทำมัน
หาหอยเองเอาน้ำอัน
นางแซมนะบ่
นางแซมโลกค่ะเป็นหวานแดงนะ
หอยขี้ขม
เนาะนางมาคมเนี่ยกับขี้เล็กเลย
อำลำ
อีหลางว่ามาผัดพ้าดำ
หอยจุ๊บอีหลังมานะ
หอยในผาค่ะ หลานอยากน้ำพี่น้อง หลานโตโน่ เอามาโยพี่น้องกิน แค่นี้ว่าจะลดหุ่นบ่กินข้าวแรงพอดี
บ่อยากเขาเลยนะ
ว่าอยากเลยเต็งบอกให้ตัวกินหอยอ่ะ มันจุ้ยกินข้าวอะไรนะ เมื่ออื่นจะไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวซอยเด้อ พ่อใหญ่มาเด้อกินข้าวพ่อใหญ่ ไม่ใช่กับแกงแคบอนนะเฮ้ย แกงแคบอนมันสิหวาน โอ้ไปล่างออกขี้เล็กนะ
บ่เขาชื่อเล็กบ่คมคน
ขี้เล็กมันจะคมไปจังหน่อยน้องหลาต้ม
เมื่อคืนนี่ต้มบ่ได้โดนค่ะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดกินแล้วก็ปรุงเลย
บ่ สลาแล้วต้มมันแล้วบ่ แล้วปิดผ้าไว้มันบ่ได้จืดได้ ไม่อยากไปเชื่อ ตัวบักใหญ่ปัดปอดออกมาน้อยๆ
นี่นะ
สาวจุลี่ได้นอมาหมักแค่หอยนะ
ซาจุรีชอบจูบ <laughs> จูบหอย เหม็นบ่หอย
อันนี้แล้วเฮ้ยมาอื่นนะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ เอาตู้เย็นแล้วเนาะมันอยากเน่าเนาะ มื้ออื่นแล้วเขาก็ไปอุ่นแล้วก็กิน มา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  ตอนนี้ชิลาไปนอกไปเลย ชิเมื่อก่อนค่ำแล้วมานอนก่อน คนบ่อยากปานใด กินลายมาสิตุ้ย
บ่อยากกินจีมันก่อน
เป็นน้ำพาบ่อยากเขาบ่ มันเลยบ่อยากบ่อยากพี่น้อง โอเคลาไปก่อนเนาะพบกันคลิปหน้ามื้อนี้พบกันเกี่ยวข้าว
บ๊ายบายพี่น้อง
บายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มือบักใหญ่อย่าบายดุล่ะ